ตอนนี้แม่อยู่หน้า B2S แล้วค่ะ ในเนี้ยน่าจะมีของให้เราไปทำบ้านตุ๊กตากัน เข้าไปดูกันเลยค่ะ เฌอแตมต้องชอบแน่เลยตู้พวกเนี้ย ของเล่นอันนี้นะคะ เหมือนเป็นตู้เพลงขนาดยักษ์ค่ะ เวลาเฌอแตมมาจะชอบยืนดูนานมากไม่ยอมกลับบ้านสักที ดูเพลินแม่ก็ชอบนะคะ แม่ว่าเด็กๆมาดูต้องชอบทุกคนเลยค่ะอันเนี้ย ดูข้างในสิ บ้านตุ๊กตาจิ๋วค่ะ แต่เราจะทำบ้านตุ๊กตาโตกันเนาะ น่ารักจัง ดูของน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แม่มาเดินดูของนี่แม่ก็เพลินมากเลย เห็นอะไรก็นึกถึงแต่เฌอแตมค่ะ แพงอ่ะ <coughs> มันคือราคาอะไรอ่ะ ราคากล่องเหรอ หรือราคากระดาษ โอ้ นี่แผ่นละร้อยยี่สิบค่ะ ลายนี้ น่าไปทำเป็นวอลเปเปอร์ห้องนอนตุ๊กตาเนาะ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบ โอ๊ย <chuckles> แม่ไปวาดเองดีกว่า กาวน้ำ กาวน้ำค่ะ มีหัวด้วย มันคงไว้เติมกับแบบหลอดเล็กๆมั้ง น่ารักดีเนาะ แม่ก็มัวแต่เดินเพลินค่ะ ตอนนี้จะรีบไปซื้อของที่ต้องการแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่มาหาซื้อฟิวเจอร์บอร์ดกับกระดาษลายสวยๆนะคะ แต่ว่าลายที่แม่ต้องการเนี่ยไม่มีเลย งั้นเรามาเดินดูของอย่างอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ ชุดดินปั้นค่ะ ดี ไอ วาย สวยจังเลย กล่องสีทองเชียว นี่ แปดร้อยสิบห้าบาท ทำเป็นพวงกุญแจเล็กๆนะคะ นี่เขาจะมีแม่พิมพ์อยู่ข้างในนะ อืม เออ น่ารักดีเนาะ แล้วก็มีเซตนี้ เซตนี้หกร้อย อืม น่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ มีเมฆ มีรุ้งด้วย ของเอลซ่าก็มีนะคะ เอามาประกอบกันนะ เป็นกิฟต์เป็นสร้อย สร้อยคอกิฟต์นะ นี่เขาจะให้กิฟต์มา ให้ลูกปัดมาร้อยสร้อยนะคะ อันนี้ต้องรอเฌอแตมโตกว่านี้อีกนิดหนึ่งถึงเล่นได้ค่ะ ดินปั้นชนิดมูส มีหัวบีบให้ด้วยค่ะ มาเป็นหลอดเลย สองร้อยยี่สิบเก้า สำหรับน้องๆที่ชอบทำสกุชชี่ อันนี้น่าจะบีบทำวิปครีมได้เลยนะคะ นี่แม่พิมพ์ อืม มีช็อกโกแลตกับวิปครีมขาวด้วย นี่ดินปั้นชนิดดินเบายืดได้ค่ะ ที่เป็นยืด มีหลายแบบเลยค่ะ หลายแบบหลายสีหลายราคานะ ดินสอระบายหน้า นี่ดินสอสีระบายหน้าค่ะ อันนี้เป็นแบบสีสะท้อนแสงใช่ไหม อ๋อเป็นนีออน bright color อันนี้เป็นสีออกมุก แล้วก็อันนี้น่าจะสีปกติเนาะ แม่จะซื้อไปเล่นกับเฌอแตมค่ะ เดี๋ยวเลือกแป๊บนึงนะ เอ๊ะ อันนี้แม่เปลี่ยนหัว มีสีละนิดสีละหน่อยใช้เปลี่ยนหัวเอาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ ไป ต่อ อุ้ยผีเสื้อ <laughs> เอาไปติดบ้านไหม บ้านยังไม่ได้ทำเลย เอาผีเสื้อไปติดบ้านแล้วอะ นี่แล้วก็โต๊ะเป็ดนี่นะ เฌอแตมชอบมากนะคะ โต๊ะเป็ดเนี่ย ดูสิ นี่เป็ดปลอมเป็นกวางนะ ปลอม แต่งตัวเป็นกวาง น่ารักเนาะดูสิ เขียนว่า collect them all แล้วมันก็น่าจะเป็นเหมือน เนี่ยค่ะ มีพวกนี้แล้วในกล่องนี้จะเป็นตัวไหนเนอะ ซื้อไปสะสมกัน เท่าไหร่ สองร้อยสามสิบห้าบาท ตอนแรกแม่นึกว่าเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ เหมือนแบบทิชชู่ออกมาตรงที่เป็ดออกมานี่ใช่ไหม โอ้ แต่จริงๆแล้วมันคือกล่องใส่ทอฟฟี่ใส่ขนม น่ารักเนาะ ข้างล่างแต่ข้างล่างทึบนะคะ เป็นสีน้ำตาล อันนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า โอ้ กระเป๋าเป้เป็ด น่ารักจังเลย อ๋อ ดินสอธรรมดา โอ้ เซ็ตเครื่องเขียนมินนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ นี่มีนี่ด้วย สามสิบ บาทค่ะ โอ้แม่ดีใจมากเลย ซื้อฝากเฌอแตมก่อน แม่ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้มาไม่เยอะนะ คือของที่อยากได้มันก็แพงมากอะ แพงเกินกว่าจะมาทำของเล่นนะ แล้วก็บางอย่างที่ไม่แพงมันก็ไม่มีแบบที่แม่ชอบอีก ก็ได้เท่าที่ซื้อตอนนี้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวแม่ไปหาวัสดุอย่างอื่นทำเอานะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับที่ b2s ค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปหาอะไรทานนิดหน่อย แล้วก็ไปรับเฌอแตมที่โรงเรียนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ